สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่channel นายทาโรต์พยากรณ์ by kru.A ค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดีปีใหม่นะคะ Happy New Year กับทุกคนด้วยนะคะ เข้าสู่ปีขาล 2565 กันแล้ว หวังว่าทุกคนคงจะเปิดโชคเปิดดวงนะคะ รับสิ่งดีๆ มีความคิดบวก พร้อมที่จะ ให้สิ่งดีๆ หลั่งไหลเข้ามาในชีวิตนะคะ อะไรที่ไม่ดีที่ผ่านเข้ามาในปีที่แล้ว ก็ขอให้มันผ่านไปนะคะ ปีหน้านี้ 2565 นี้ขอให้เป็นปีเงินปีทองปีโชคปีลาภปีแห่งความสำเร็จสมหวังนะคะ และ Happy in Love กันทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้นะคะครูเอปัทมพรนักพยากรณ์อ่านไพ่ทาโร่ได้เปิดไพ่นะคะ ถามว่าราศีไหนที่จะมีโชคในปี 2565 กันบ้าง ก็ได้จับไพ่มานะคะ เสี่ยงทายทำนายไพ่ปรากฏว่ามีด้วยกัน 4 ราศีค่ะนะคะ และเป็นสีที่ตรงตามเป้าหมายคาดหมายนะคะ ด้วยกันคือ 2 ราศีด้วยกัน เพราะว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ย2ราศีเนี้ยค่อนข้างที่จะ เปิดไพ่ออกมาแล้วได้รับโชคนะคะ มีเรื่องของ โชคก้อนใหญ่เงินก้อนโตนะคะ ดวงเศรษฐีอยู่อ่ะเรามาเปิดนะคะ ปีแรกคือแน่นอนค่ะ ราศีมังกรยังคงเป็นมังกรทองอยู่นะคะสำหรับราศีมังกรจับได้ไพ่ เศรษฐีค่ะนะคะ ราศีมังกรได้ไพ่เศรษฐี หมายความว่าการเงินของคุณจะดีขึ้นนะคะ การทำธุรกิจของคุณจะก้าวหน้ามีเงินมีทอง มีลูกค้าเพิ่มมากขึ้น ได้ขยายงานขยายสาขานะคะทำให้มีผลกำไรเนี่ยสูงมากนะคะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะคะ ดวงเศรษฐีปังๆสำหรับราศีมังกรมังกรทองนะคะ และราศีต่อไปก็คือราศีเมษนะคะสำหรับราศีเมษนั้นได้ไพ่9เหรียญนะคะ ก็ไม่น้อยหน้าราศีมังกรเลย โชคลาภเงินทองของคุณจะหลั่งไหลเข้ามา แต่จะเป็นลักษณะน้ำขึ้นให้รีบตัก การที่น้ำขึ้นให้รีบตักหมายความว่า บางช่วงงานเยอะเงินเยอะ บางช่วงงานน้อยเงินน้อยนะคะ ดังนั้นคุณราศีเมษคะคุณจะต้องเตรียมพร้อมรับนะคะ เงินที่จะเข้ามาพร้อมกับช่วงจังหวะให้ดีๆ ช่วงไหนที่เงินเข้าเยอะงานเข้าเยอะ รีบขยันค่ะ รีบกอบโกย เพราะว่ามันจะมีช่วงขาลงขา drop นะคะ ให้ช่วงนั้นเนี่ยเว้นว่าง ดังนั้นรีบกอบโกย ช่วงที่ ดวงกำลังดีเงินไหลมาเทมานะคะ แล้วกอบโกยไว้เยอะๆ จากนั้นเอาไว้ใช้ในยามที่ช่วงมันเป็นขาโลนะคะ ช่วงที่ อาจจะไม่ค่อยมีงานไม่ค่อยมีเงินสักเท่าไหร่นะคะ อันนี้เหมาะมากสำหรับคนที่ทำธุรกิจนะคะ ธุรกิจนั้นจะมีช่วงของการที่เหมือนกราฟที่มีขึ้นมีลงนะคะ ดังนั้นช่วงไหนที่ ขายของดีนะคะ ลูกค้าเยอะเราก็ต้องขยันหน่อย อาจจะอดหลับอดนอนเหนื่อยหน่อยนะคะ เพื่อที่จะได้กอบโกยค่ะ แต่หลังจากนั้นก็จะต้องได้พักผ่อนนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงขาลงแล้ว ต่อไปค่ะ ราศีกรกฎนะคะ ราศีกรกฎได้ไพ่ถ้วยน้ำล้นถ้วย หมายความว่าคุณจะมีความสุขสมหวังในสิ่งที่คุณปรารถนานะคะ พอถามเรื่องโชคหมายความว่าน่าพึงพอใจมากๆเลยนะคะ โชคลาภจะมีเข้ามาเติมเต็มทำให้คุณรู้สึกอิ่มเอม รู้สึกมีความสุขนะคะกับตัวเอง ดังนั้นถือได้ว่าไม่ว่าคุณจะทำงานนะคะ ที่เป็นงานใช้แรงงานก็ดี งานรับจ้างก็ดีนะคะ หรือเป็นพนักงานทำงานประจำทำงานในออฟฟิศหรืออะไรก็ตามนะคะคุณจะมีโอกาสที่จะได้รับการโปรโมทส่งเสริมให้ได้ก้าวหน้านะคะ ได้มีงานมากขึ้น ได้มีโอกาสมากขึ้น ได้มี สิ่งที่จะทำให้คุณเนี่ยปิติยินดีมีความสุขนะคะ หมายถึงว่าความสะดวกสบายการเงินนะคะ จะมีเข้ามามากยิ่งขึ้นค่ะ ชีวิตจะไม่ค่อยลำบากสักเท่าไหร่ การหาเงินก็จะคล่องตัวนะคะ มีกินมีใช้ไม่ขัดสนนะคะสำหรับราศีกรกฎ ต่อไปราศีพิจิกค่ะ ได้ไพ่1ไม้เท้านะคะพอถามเรื่องของการที่คุณจะมีโชคลาภไหม จะมีโชคลาภใหญ่ๆไหม ได้1ไม้เท้า หมายความว่าคุณจะได้รับโอกาสดีในเรื่องของการงาน บางคนอาจจะได้งานใหม่ที่ดีกว่าเดิม บางคนรองานมาเป็นเวลานานละ 2 ปีมาเนี่ยตั้งแต่โควิดมาเนี่ยนะคะ จนถึงมายุคโอไมครอนเนี่ย งานว่างตลอดเลยนะคะ คุณจะมีโอกาสมีงานทำและมีรายได้ที่ดีค่ะ หรือคุณอาจจะได้รับความช่วยเหลือนะคะ จากคนอื่น ซึ่งอาจจะเป็นคนใกล้ตัว เป็นคนรัก เป็นญาติพี่น้อง เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ หรือใครที่คุณไม่รู้จัก แต่เข้ามาช่วยเหลือ support เกื้อกูลคุณนะคะ บางทีคุณอาจจะแบบว่าไปตกทุกข์ได้ยากขับรถไปแล้วรถเสียรถยางแตกอย่างเงี้ยนะคะ โทรติดต่อหาใครก็ไม่ได้ แต่ปรากฏว่า มีคนโทรกลับมา อาจจะเป็นคนรักของคุณก็ได้ เป็นใครก็ได้นะคะ โทรกลับมานะคะ เป็นอะไรปรากฏว่าหยิบยื่นความช่วยเหลือให้โอนตังไปให้นะคะ โอกาสดีๆ แม้แต่เล็กๆน้อยๆ คุณก็จะมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆ ดังนั้นคุณจะมีความสุขไปตลอดทั้งปีเลย ถ้าคุณตกทุกข์ได้ยาก คุณก็จะได้รับการช่วยเหลือ ได้รับการ support นะคะ ดังนั้นชีวิตคุณจะไม่ทุกข์ยาก ไม่ลำบากนะคะ เพราะมีคนมาช่วยเหลือได้รับโอกาสดีๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน งานใหม่ โอกาสดีมีคนช่วยเหลือ หรือแม้แต่เงินทองก็ตามนะคะ หลายๆอย่างนะคะ จะมีสิ่งดีๆ เข้ามา support ค้ำจุนคุณให้ไม่ลำบากนั่นเองค่ะสำหรับปีชงในปีพ.ศ. 2565 นั้นตามหลักศาสตร์นะคะของจีน ปรากฏว่าปีชงมีด้วยกัน 4 นักกษัตริย์ค่ะนะคะ ปีแรกคือปีขาลค่ะนะคะ ชงกับปีนี้เลย ปีนี้ 2565 ก็เป็นปีขานและผู้ที่เกิดนักกษัตริย์ปีขานก็ยังเป็นปีชงอีกนะคะ อะไรจะเฮงปานนั้นนะคะ ปีที่2คือปีกุลค่ะ ปีกุลหมูนะคะ ชงกับปี 65 นี้ชงกับปีขาน และปีมะเส็งค่ะ งูเล็กนะคะ ชงกับปีขานเช่นกันนะคะ อีกนักกษัตริย์สุดท้ายคือปีวอกลิง ชงกับปีขานเช่นเดียวกัน ในเมื่อโหราศาสตร์จีนบอกว่าเป็นปีชงคือปีที่ชนปีที่ปะทะจะพบกับเรื่องของเคราะห์ต่างๆ ความผิดหวัง ความยากจน ความติดขัดอุปสรรคนะคะ อันตรายอุบัติเหตุนะคะ สารพัดเรื่องที่จะต้องเจ็บเนื้อเจ็บตัวเจ็บกายเจ็บใจนะคะ ดังนั้นการที่เราจะทำยังไงที่จะแก้เคล็ดเสริมดวงให้รอดพ้นจากปีชง หรือว่า มี barrier นะคะ มีการ์ดที่จะป้องกันนะคะ ไม่ให้มันปะทะกับดวงชะตาของเราใน 4 นักกษัตริย์นะคะ ขานกุลมะเส็งวอกนี้ นั่นก็คือการทำบุญนั่นเอง บุญกุศลนะคะ จะช่วยเป็นเกราะป้องกันคุณจากพยันตรายและเคราะห์กรรมต่างๆ ได้ที่สุด ได้ดีที่สุด และเป็นสิ่งเดียวเท่านั้นที่คุณจะต้องทำนะคะ เพื่อที่จะได้หลุดพ้นจากปีชงนะคะ เอาละค่ะ เราจะมากันที่การทำบุญสิ่งแรกเลยตามหลักโหราศาสตร์จีนนะคะ นั่นก็คือการไปกราบสักการะบูชานะคะ พระโพธิสัตว์กวนอิมค่ะนะคะ ในการที่ไปกราบสักการะบูชาเพื่อที่จะขอพระโพธิสัตว์กวนอิมได้มาแผ่บารมีปกป้องคุ้มครองเราจากการปะทะของปีชงได้นั้นนะคะ ก็ต้องนำผลไม้ไปกราบสักการะบูชา เพราะพระโพธิสัตว์กวนอิมท่านไม่ฉันเนื้อไม่ทานเนื้อนะคะ ดังนั้นนำผลไม้ที่เป็นสิริมงคลไม่ว่าจะเป็นส้มก็ดีทับทิมก็ดีนะคะ หรือใดๆนะคะที่เกี่ยวกับเรื่องของผลไม้ตามหลักศาสตร์ของจีนที่เป็นวัดที่เป็นมงคลนะคะ ไปถวายสักการะและกราบขอพรนะคะ พระโพธิสัตว์กวนอิมให้เราได้รอดพ้นจากการปะทะของปีชง ให้ท่านประทานพรให้เราแคล้วคลาดปลอดภัย มีความสุขความเจริญมีโชคมีลาภทำมาค้าขึ้นนะคะ สมหวังในสิ่งที่ปรารถนานะคะ จากนั้น2นะคะ ก็คือการไปทำบุญปล่อยชีวิตสัตว์เพื่อให้รอดพ้นจากอุบัติเหตุนะคะ การเจ็บไข้ได้ป่วยรุนแรง หรือเรื่องของอุบัติเหตุต่างๆนะคะ หรือเรื่องก็ต้องเข้าโรงพยาบาลผ่าตัด ดังนั้นนะคะ ปล่อยชีวิตสัตว์ปล่อยชีวิตโคกระบือนะคะ หรือจะไปปล่อยปลาไหลให้ชีวิตเราราบรื่น ปล่อยหอยขมให้ชีวิตของเราไร้ความทุกข์ระทมขื่นขม ปล่อยปลาหมอเพื่อให้ชีวิตเราหายจากโรคภัยไข้เจ็บไม่มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนนะคะ หรือแม้แต่การไป ให้อาหารสัตว์จรนะคะที่หิวโหยก็จะช่วยเป็นอานิสงส์ผลบุญให้เราอิ่มเอมให้เรามีความสุขให้เรามีโชคมีลาภค่ะนะคะ3นะคะก็คือการไปถวายสังฆทานนะคะถวายสังฆทานให้กับบรรพบุรุษและถวายสังฆทานอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะทำไมต้องให้บรรพบุรุษนะคะตามศาสตร์จีนหรือแม้แต่ศาสตร์ไทยนะคะความกตัญญูต่อบุพการีบรรพบุรุษนะคะพ่อแม่ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นมงคลสูงสุดของลูกของทุกๆคนเลยที่เกิดมามีพ่อมีแม่นะคะดังนั้นแม้ท่านจะอยู่หรือไม่อยู่ก็ตามมีชีวิตอยู่หรือไม่มีชีวิตอยู่ก็ตามนะคะเราทำบุญกับท่านนะคะเราช่วยเหลือท่านเราดูแลท่านเราตอบแทนท่านเป็นการแสดงความกตัญญูดังนั้นคนกตัญญูตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะคะแม้แต่บรรพบุรุษของเรานะคะที่ท่านจากเราไปแล้วนะคะเราไปทำสังฆทานอุทิศบุญให้กับท่านการทำสังฆทานนั้นนะคะถือได้ว่าเป็นมหาอานิสงส์มากๆเลยนะคะที่จะส่งบุญเนี่ยไปให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะคะต้องมีสิ่งสำคัญ3ประการนะคะ1คืออาหารแห้งเพื่อที่จะทำสังฆทานไปเป็นอาหารทิพย์ให้กับเขานะคะ2มีพระพุทธรูปหน้าตักไม่ต่ำกว่า4นิ้วนะคะหน้าตักนะคะนั่งสมาธิเนี่ยนับเอานะคะวัดเอานะคะไม่ต่ำกว่า4นิ้วเพื่อที่จะได้เป็นบุญเป็นกุศลเป็นอานิสงส์นะคะส่งให้เขาเนี่ยได้ไปจุติยังภพภูมิที่ดีขึ้นนะคะเป็นบุญเป็นอานิสงส์เป็นไฟที่จะนำทางนะคะแสงสว่างนำทางเขาไปสู่โลกหน้าหรือเส้นทางที่ดีต่อไปค่ะ3นะคะก็คือผ้าไตรจีวรหรือผ้าอาบน้ำฝนของพระสงฆ์นะคะเพราะว่าอันนี้จะไปเป็นอานิสงส์ให้เกิดออร่า ในดวงจิตของเขานะคะกลายเป็น รังสีเป็นลักษมีเป็นออร่าให้เขาเปล่งประกาย นั่นก็คือความสุขนั่นเองค่ะนะคะต่อไปนะคะการทำบุญต่อไปก็คือการที่เราถือศีลนะคะรักษาศีลห้าบริสุทธิ์แล้วจะกราบขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราเป็นคนมีศีลขอพรอะไรมักจะสมปรารถนาเพราะเรามีดีพอเรารักษาศีลเราเป็นคนดีที่จะขอพรจากเบื้องบนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นั่นเองค่ะการรักษาศีล8นะคะง่ายๆโดยการที่เราไปบวชชีพราหมณ์ตามสถานปฏิบัติธรรมนะคะที่เราสะดวกหรือใกล้บ้านหรือตามวัดที่มีการจัดนะคะเพื่อที่จะร่วมกิจกรรมบวชชีพราหมณ์บวชศีล8นะคะนุ่งขาวห่มขาวถือศีลนะคะแล้วก็ กินอาหารที่ไม่เบียดเบียนสรรพสัตว์ทั้งหลายกินอาหารเจหรืออาหารมังสวิรัติหรือจะทำที่บ้านก็ได้นะคะ การทำศีลแปดถือศีลแปดถือว่าเป็น มหาอานิสงส์ให้เราหลุดพ้นจากบ่วงเวรบ่วงกรรมได้ง่ายนะคะ หลายๆคนที่เกิดความทุกข์กายทุกข์ใจเจอปัญหานะคะ หาทางออกไม่ได้นะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของจิตใจนั้น การที่คุณได้ไปบวชศีลแปดนะคะ ที่วัดหรือสถานปฏิบัติธรรมนะคะ ไม่ว่าจะเป็น 3 วัน 7 วัน 9 วัน 15 วัน หรือ 1 เดือน หรือ 3 เดือนนะคะ แล้วแต่ความศรัทธาบางคนก็บวชไปเป็นปีเลยก็มีนะคะพอไปบวชมาแล้วเนี่ย การที่เราเนี่ยได้สวดมนต์ไหว้พระนะคะ ศีลเราครบ แล้วไม่กินอะไรที่เป็นการเบียดเบียนสัตว์นั้นน่ะ ถือได้ว่าเป็นมหาอานิสงส์ ทำให้เราสบายใจ ทำให้เราหลุดพ้นจากบ่วงเวรบ่วงกรรมนะคะ ความทุกข์ต่างๆที่เข้ามานะคะ จะมีอานิสงส์แรงที่จะผลักดันเอาสิ่งชั่วร้าย ความทุกข์กายทุกข์ใจ อุปสรรคปัญหาทั้งปวงออกไปจากชีวิตเราได้ง่ายขึ้นบุญเท่านั้นที่จะช่วยเราได้นะคะ หรือแม้แต่การไปบริจาคเลือดนะคะ การบริจาคเลือดนะคะ เป็นการทำบุญที่มีอานิสงส์ยิ่งใหญ่มากค่ะ เพราะเป็นการเสียเลือดเสียเนื้อนะคะ ถือได้ว่าเราฟาดเคราะห์จากอุบัติเหตุการเสียเลือดเสียเนื้อนะคะ หรือการผ่าตัดไปเรียบร้อยแล้ว ด้วยการไปบริจาคเลือด แล้วยังเป็นการต่อชะตาชีวิตให้กับคนอื่นนะคะการให้เลือดของเราอาจจะช่วยเหลือชีวิตคนอีกหลายๆคนนะคะ ที่เขากำลังจะอยู่ในขั้นวิกฤตโคม่านะคะ ต้องการเลือดถ้าไม่ได้เลือดของเรา เขาก็คงจะต้องเสียชีวิตชะตาขาดไป ดังนั้นถือได้ว่าเป็นการต่อชะตานะคะ สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาที่ดีมากๆเลย แล้วเราก็ไม่ต้องไปเสียเงินเสียทองอะไรมาก แต่ว่าเราเสียเลือดในกายของเราเนี่ยถือว่าเป็นการบริจาคที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะ เอาละค่ะ อีกหลายๆวิธีนะคะที่สะดวกแล้วก็ เอาที่สบายใจนะคะที่จะทำค่ะบุญกุศลทำได้ทุกทาง แม้แต่อยู่ที่บ้านนะคะ การสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธินะคะ และการสวดที่มีบทคำสอนแล้วแผ่เมตตาได้ บทสวดที่มีบทคำสอน เช่น ยอดพระกันไตรปิฎกนะคะ หรือเอาที่แบบว่าอาจารย์ใช้บ่อยๆก็คือการสวดคาถาชินบัญชรนะคะ จบ1 9จบนะคะ เท่าอายุบวก1ก็ได้แล้วแต่นะคะ แล้ว สามารถที่จะแผ่เมตตาและกรวดน้ำให้กับบรรพบุรุษให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะ หรือแม้แต่ให้ตัวเราเองก็ได้ เพื่อที่จะทำให้บุญกุศลนี้ส่งให้คนที่เราแผ่เมตตาให้นั้นได้พบกับความสุขนะคะ แล้วถ้าเราแผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวรเขาก็จะอโหสิกรรมให้กับเราได้ง่ายนะคะ การจองเวรจองกรรมกับเรามันก็จะได้คลี่คลายไปได้ง่ายมากขึ้นนั่นเอง เราก็จะได้พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจอุปสรรคทั้งปวงนะคะ ซึ่งเจ้ากรรมนายเวรนั้นมันมีกันทุกคน บางคนอาจจะมีตนสองตน บางคนอาจจะมีเยอะมากก็ได้นะคะ เราเกิดมาชาติที่แล้วเราไม่รู้ว่าเราทำเวรทำกรรมอะไรไว้กับใครเยอะแยะมากมายแค่ไหน เราเกิดมาเราก็ลืมไปหมดแล้ว ดังนั้นเนี่ยเราทำบุญนะคะ แล้วก็ส่งให้เจ้ากรรมนายเวรไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ เจ้ากรรมนายเวรที่จะมาตามเอา หนี้เวรหนี้กรรมกับเรานะคะมาเป็นอุปสรรคขัดขวางชีวิตเราทำให้เราพบกับคู่เวรคู่กรรมนะคะอยู่ด้วยกันกับแฟนก็ไม่มีความสุขมีคู่รักก็เบียดเบียนตบตีนะคะเบียดเบียนชีวิตเบียดเบียนการเงินการทองทำให้ครอบครัวแตกร้าวหลายๆอย่างเนี่ยก็คือเวรกรรมทั้งนั้นนะคะซึ่งเราก็จำไม่ได้ว่าชาติที่แล้วเราไปทำอะไรกับเขาไว้นักหนานะคะดังนั้นการทำบุญอุทิศบุญกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรเรื่อยๆก็จะเป็นสิ่งที่จะทำให้ชีวิตของเราเจริญนะคะช่วยทำให้อุปสรรคต่างๆปัญหาต่างๆมันคลี่คลายไปได้นะคะนอกจากปีนักษัตริย์ปีชงแล้วนะคะทุกปีนักษัตริย์นะคะและ12ราศีสามารถทำได้ค่ะบุญกุศลเท่านั้นความดีเท่านั้นนะคะที่จะปกป้องคุ้มครองเราให้พ้นจาก ความทุกข์กายทุกข์ใจเคราะห์กรรมต่างๆนะคะไม่ว่าจะติดขัดในเรื่องของการเงินก็ดีมีหนี้สินเยอะนะคะเงินทองไม่พอใช้ความรักไม่สมหวังผิดหวังอกหักรักซ้อนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะหรือแม้แต่ดวงไม่มีโชคไม่มีลาภชีวิตตกอับชีวิตติดขัดนะคะการงานไม่มั่นคงการงานแย่การงานติดขัดทุกสิ่งทุกอย่าง บุญเท่านั้นที่จะช่วยเราได้นะคะเอาละค่ะ ของอย่างนี้มันอยู่ที่ความเชื่อนะคะอาจารย์มาพูดได้เพราะอาจารย์ก็ผ่านมาแล้วนะคะทั้งเรื่องสารพัดนะคะจนมาตระหนักว่าการที่เราทำบุญเท่านั้นเราเป็นคนดีเท่านั้นเราถือศีลห้าเท่านั้นนะคะเราบริจาคทรัพย์บริจาคทานนะคะสิ่งเหล่านี้เป็นการสร้างบุญสร้างกุศลและลดการเบียดเบียนสัตว์ลดการเบียดเบียนคนอื่นที่จะต้องทำให้เขาต้องทุกข์กายทุกข์ใจนะคะแล้วก็สกัดกั้นนะคะไม่ทำถ้าหลีกเลี่ยงได้ให้หลีกเลี่ยงมโนกรรมวจีกรรมกายกรรมนะคะก็จะทำให้เราเนี่ยสบายใจขึ้นนะคะเราไม่ไปสร้างกรรมเพิ่มเราก็จะได้ไม่ต้องลำบากไปมากกว่านี้นะคะและเราทำบุญ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็จะหนีกรรมเก่าของเราเนี่ยให้มันห่างไปได้เรื่อยๆชีวิตของเราก็จะได้เจอแต่สิ่งดีๆพบแต่ ช่องทางทำมาหากินนะคะเงินทองไหลมาเทมาชีวิตราบรื่นขึ้นมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูอันนี้จริงนะคะอาจารย์ได้ทำมาแล้วปฏิบัติมาแล้วถึงได้มาพูดมาเล่าให้กับทุกคนฟังในวันนี้ค่ะ ค่ะและในปีใหม่นี้ปีขาล 2565 นะคะดิฉันครูเอ ปัทมพรนักพยากรณ์อ่านไพ่ทาโร่ก็ขออวยพรขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขกายสบายใจมีชีวิตที่ราบรื่นไร้ปัญหาอุปสรรคปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนำพาความสุขความเจริญเข้ามาในชีวิตนะคะร่ำรวยเงินทองมีความสุขกายสุขใจสมหวังในสิ่งที่คิดในสิ่งที่ปรารถนามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์เพราะคุณเป็นคนดีนะคะและคุณก็ดูแลรักษาป้องกันตัวเองนะคะไม่ประมาทมีความรอบคอบมีสติปัญญาคิดแก้ปัญหาต่างๆได้อย่างกระจ่างนะคะขอให้มีสิ่งดีๆมา support มีสิ่งดีๆมาชี้นำคุณไปในทิศทางที่ถูกที่ควรที่ดีที่เจริญค่ะค่ะ วันนี้ก็คงจะต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับทุกการ support การสนับสนุนจาก Subscriber ผู้ติดตามทุกท่านของ Channel นายทาโรต์พยากรณ์ by kru.A เป็นอย่างสูงค่ะ และสำหรับผู้ติดตามใหม่นะคะ ดิฉันก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตาม การกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพราะที่นี่จะมีการทำนายดวงด้วยไพ่ทาโร่ 12 ราศีนะคะ การงานการเงินโชคลาภพร้อมเคล็ดเสริมดวงต่างๆนะคะ โดยอาศัยหลักการของคุณงามความดีการสร้างบุญสร้างกุศลนะคะ มาเป็นไกด์มาเป็นหลักชี้แนะชี้นำให้กับคุณนะคะ มารับพลังงานบวกจากการทำนายไพ่ทาโร่และพลังงานบวกจากดิฉันครูเอ ปัทมพรนักพยากรณ์อ่านไพ่ทาโร่ที่จะพูดจะคุยจะชี้แนะจะอธิบายจะชี้นำถึงการทำคุณงามความดีต่างๆ เพื่อให้ชีวิตพบกับแสงสว่างอย่างน้อยๆ คุณเข้ามาดูทุกคลิปของ Channel นายทาโรต์พยากรณ์ by kru.A คุณก็จะได้รับพลังงานบวกนะคะ ที่จะทำให้ชีวิตมีความหวังนะคะ ได้พบกับแสงสว่างนะคะ แต่แล้วก็ขึ้นอยู่กับความคิดของแต่ละคนด้วยนะคะ ถ้าเราเปิดใจนะคะ เรายอมรับความคิดนะคะ เรา จะพบกับสิ่งดีๆ ที่มันเกิดขึ้นแล้วมันแตกต่างจากความคิดของเรานะคะ บางทีคนเราเนี่ยทุกข์มาแล้วจมอยู่ในความคิดของตัวเอง เหมือนหนูที่วิ่งอยู่ในถังนะคะ วิ่งจนเหนื่อยหาทางออกไม่ได้ แต่ถ้าเรามาเปิดใจเปิดความคิด รับฟังความคิดเห็นพลังงานบวกจากใครก็ตาม แต่ที่นี่ Channel นายทาโรต์พยากรณ์ by kru.A มีให้คุณทุกคลิปสำหรับพลังงานบวกนะคะ ก็หวังว่าคุณจะพบกับพลังงานบวกทางสว่างแห่งชีวิตและกำลังใจค่ะ ก็ฝากขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชม ทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ที่มีให้ตลอดทั้งปีที่ผ่านมาด้วย และหวังว่าจะยังคง support กันต่อไปในปีหน้า 2565 ค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขขอบคุณมากค่ะ